รู้สึกยังไงกับการฝึกภาคสนามในครั้งนี้บ้างครับ
สนุกครับ เหนื่อย กับข้าวแซ่บดี
ศิลวิทย์คิดยังไงกับครูฝึกบ้างครับ
ถ้าเจอครูฝึกตลก เราก็จะเหนื่อยหน่อย แต่ถ้าเจอครูฝึกตลกกว่า เราก็จะเหนื่อยกว่า
ถ้าครูฝึกชอบเล่นครับเราก็จะเหนื่อย แต่ถ้าครูฝึกคนไหนไม่ชอบเล่นเราก็อาจจะสบาย แต่ส่วนมากน่าจะไม่ค่อยมี
ครับผม ชอบครูฝึกคนไหนมากที่สุดครับ
ครูกรครับ
ชอบเพราะอะไร
เพราะว่าครูแกเฮฮาดีครับ
เอาเฮฮาไม่เหนื่อยเหรอครับ
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
ชอบครูกรครับ เพราะครูชอบพูดเรื่องตลกให้ฟัง
ครูกิจจาครับ
ชอบเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเรียกใช้บ่อยครับ
ชอบทุกคนครับ สนุก ตลก ชอบทุกคนยกเว้นไอ้แก่นหมัดเหล็ก
เพราะอะไรครับ
สั่งอย่างเดียวครับ ไม่ทำอะไรเลย หน้าเหมือนผมด้วย
มีข้อเสนอแนะอะไรเกี่ยวกับการฝึกภาคสนามไหมครับ
เอาแก่นหมัดเหล็กออกครับ
ได้ประโยชน์อะไรกับจากการฝึกในครั้งนี้บ้างครับ
ได้ ประสบการณ์ความเหนื่อย ความรู้
มีข้อเสนอแนะอะไรเกี่ยวกับการฝึกภาคสนามในครั้งนี้บ้างไหมครับ
ไม่ต้องเตรียมอย่างอื่นมาเลยครับ นอกจากใจ มีแค่นี้ครับ
ขอบคุณครับ แล้วได้ประโยชน์อะไรจากการฝึกในครั้งนี้บ้างครับ
ได้ทั้งวิธีปฐมพยาบาล ได้ทั้ง วิธีการช่วยเหลือผู้ป่วย ได้ทั้งวิธีการฝึกยุทธวิธี ได้ความสนุกมากมาย
ครับ
ได้เรียนรู้การเอาตัวรอด
ครับผม แล้วคุณศิลวิทย์มีข้อแนะนำหรือข้อเสนอแนะอะไรบ้างไหมครับสำหรับการฝึกภาคสนามในครั้งนี้
สิ่งที่จำเป็นนะครับ กะเวลาเข้าห้องน้ำให้ดี ก่อนที่ เราจะได้อดขี้ไปตลอด4 วัน